เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ณ โรงแรมสยามแกรนด์ จังหวัดอุดรธานี สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ได้จัดการประชุมสัญจร เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการ และขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ การประชุมครั้งนี้ มุ่งเน้นการประสานพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทางการศึกษาในจังหวัดอุดรธานี รวมถึงหน่วยงานในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ได้แก่ หนองบัวลำพู หนองคาย เลย โดยมีผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษาเข้าร่วมประชุม เพื่อเสนอและแลกเปลี่ยนข้อมูล ในการประชุมได้เน้นการขับเคลื่อนนโยบายหลัก 3 ด้าน ได้แก่ 1. การยกระดับผลการประเมินพิซซ่า 2. การคืนเด็กนอกระบบการศึกษาเข้าสู่ระบบอย่างยั่งยืน Zero Dropout 3. การเรียนรู้อย่างมีความสุข สู่ทักษะอาชีพในอนาคต Learn to Earn พร้อมกันนี้ยังมีการผลักดันแนวคิด ธนาคารหน่วยกิต เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสนับสนุนการพัฒนาการศึกษา ระดับกลุ่มจังหวัด ให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล โดยมีเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนานักเรียนให้ รู้จริง ทำเป็น และเป็นสุข ภายในงาน นายชินกรคะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้ร่วมรายงานผลการดำเนินงาน ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 โดยเน้นการแก้ไขปัญหาเด็กนอกระบบการศึกษา ภายใต้แนวทาง Zero Dropout ซึ่งถือเป็นภารกิจสำคัญในการสร้างโอกาสให้เด็กทุกคนได้เข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
การประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับได้มอบหมายให้คณะทำงานลงไปพื้นที่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปสำรวจว่า 1,878 คนเนี่ยนะครับสาเหตุนะครับว่าที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งสิ้นประมาณ 15 ประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือการย้ายไปต่างจังหวัดความช่วยเหลือ 1,878 คนนะครับ ซึ่ง 453 คนเนี่ยนะครับมีการส่งต่อนะครับเข้าศึกษาต่อที่สปล313 คน ศึกษาต่อสปท67 คนนะครับ ศึกษาต่อเอกชนนี่3คนนะครับ ศึกษาอาชีวะเนี่ยนะครับ 15 คน เรื่องของการ